ปุลิมะทิสังทัตตะละัทโถทักขิเนนะวิรูระหะโกวิปปะชเมนะวิรูปะโขกูเวโรอุตตลังทิสังจาตารโลเตมหาราชาสมันตาจาตุโลทิสาท,ะท,ะทะัทตัตมานาอัถังสุวเนกปิละวัถเวตะเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวะจะนิกาสัฏทา มายากูเตนทุเวเตนทุวิตูนจะวิตุโตสาหาจันทนโนกามะเสถโถจะกินนุทันคุนิทันคุจะปะนาโทโอปะมัตโยจะเวเทวะสุตโตจะมาตลิกิตตเสโนจะคันทัพโพนะโรล,ลายชาชนโนสะโพอาคูปัญจะสิโขเจวะติมพระลูสุริยวะวัจสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทะมานาอาภิกามุงพิคุณังสมิติงวนางอาถาคูนาภสานาคาเวสาราสหตัชกากรรมพระรัสะ สลาอาคูปายาคาสาหายาติพิยามุนาทะตรัฐาจะอาคูนาคายะะสศสิโนโเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสม,มิติงวะนัยเยนาคาลาเชสหัสหา,สาหหลันติทิพาธิชาปะขิวิสุทะจักคูเวหายะสาเตวะนะมะชะ ปตาจิตาลาสุปัน,นาอิติเตสนามังอะภยันตานาคราชาณมาสิสุปัน,นโนเขมะมะกาสิพุทโธสัญหาหิวาจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปัน,นาสาระมะกังสุพุทธังชิตาวชิระสหเทสนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวาสะวะเสเต อิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาภิสมาอสุลาธานะเวคาสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทณมุจีสหะสะปัญจะปะลิปุตตานังสเพเวโลจะนามะกาสันในหิตวาพระลิงเสนางลาหุพัฒทะมุปาคะมุง สะมะโยธานิพระทันเตภิกขุนางสมิติงวะนางอาโปจะเทวะปัตพีจะเทวเตโชวาโยตะทะาะมุงวะลุนาวารุนาเทวาโสโมจะยะสะส,ะส,ะสะาสหะเมตากรุนากายิกาอาคูเทวายะสะสิโสยะสะสิโน ระเสเตทะสถากายาสเพนานัตตาวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมโทมานาอภิกามุงพิกุณังสม,มิติงวะนังเวนทูลจะเทวาสหาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทะสูปานิสาเทวาจันทะมาคูปุรคิตาสุริยะสูปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุรคิตานักขดตานิ ปุระขิตวาอาคูมันทะพระลาหากาวะสูนางวาสโวเโสษโถสักโกปาคะปุลินทะโททะ,สะเสตทะสถากายาสเพนานัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นาวันโตยัสสิโนโมทมามนาอภิกางมูพิ่คุณนังสมิติงว่นังอาถาคูสหภูเทวาสละมามขิสิขาลิวะอะลิทะกาจะโลชาจะอุม,มาปุภะนิภาสิโน วะลุนาสาหะธรรมาจะอัจจุตาจะอะเนชกาสูเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสจิโนทะเสเตทะสะทากายาสเพนานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุต,ติมันโตวันนาวันโตยัสะสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนางสัมมิติงวะนางสะมานะสมานามะหาสมานามานุสามานุสุตมา คิถาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหะริโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปะราคามหาปะราคาอาคูเทวายะส,ะสิโนะสะสะสะทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโต ยะสัตสีโนโมทามานาอภิกามุงพิ่คุณนางสม,มิติงว่านางสุกากะลุมหาอารุณาอาคูเวคะนัสสาสาหาโอท,ทาตะไคายะหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักคะนาสัทามตาหาละคชามิสกาจะยะสัตสีโนทนะณะ อย่างอาคาปะชุนโนโยทิสาอะพิวัติสติทะเสเตทะสะทากายาสเพนานัตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิกามุงพิคุนังสมิติงวะนังเขมิยาตุสิตายามากะถักกาจะยัสสิโนลำพิตากาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมะนา นิมมาณราติโนอาคูอาถาคูปลนิม,มิตาทะเศตเตทะ,ะสทากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวนาวันโตยัสสินโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนางสมมึติงว่านังเสถเตเท,เทวนิกายาสเพนานะตะวันนิโนาานามันณวเยนะอคัคคชุงเยจันเยทะสัธิสาสะหะปวุธ ชาติมคีลังโอคติน,นะมะนาสวังทเขมูฆะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภะะมาปะรัตมัตโตจะปุตาอิทิมะโตสหะสะนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวะนัง <c oughs> สาหัสพระหะมะโลกานังมหาพระหะมาพิติทะติอุปะปันโนชุติมันโตพิสมากาโยยะส,ะสิโสทะเศธาอิสลาอาคูปะเจกะวะส,ะสวัตติโนเตสัญจะมะฉะโตอาคาหาลิโตปะลิวาลิโต เตจสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพระหามะเกมาละเสนาอภิกามิปะสะกันหัสะมันที่ยังเอถะคันหัตพันะทะราเคนะพันธะมัตถุโวสะมันตาปะลิวาเลทะมาโวมุจจิทะโกจินังอิติตะทะมหาเสโนกันหะเสนังอะเปสยัยปานินาตะละมาหัจจะ สละลังกะตะวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโขธนยันโตสะวิชุโกตทาโสปจุทาวติสังกุโทอะสะยังวะเสตันจะสรพังอภิยายะวะวะขิตวานะจักขุมาตะโตอมันตยิสทาสาวเกศาสเสนละเตมาละเสนา อภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจ่าอาตปะมะกะลงสุตวาพุทธศาสาสานังวีตะลาเคหิปากามุงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพว,วิชิตะสังคามาพระยาติตายะสะสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่6ธรรมจักรกับปวัตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมัยังพัควาพารานะสิยังวิหะรติอิสิปะตะเนมิขทายเยตะตะละโขพัควาปะจะวคะีเยพิคุอามันเตสิเทวะเมพิขวเวอันตาปะภาชิเตนะนะเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกามมสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปูชุ ฉะนี้โกะอนาลิโยอนัตถสันหิโตโยจายังอะตะกิละมะฐานุโยโคทุกโขอนาลิโยอนัตถสันหิโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอะนะปะอนุปะคัมมะมะชิมาปฏิปตาตถาคะเตนะอะิสัมพุทธาจากขุกรณียนะกรณีผุปสมายะ อะพิยายะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติกตมมาจะสาภิคเวมะชิมาปฏิปตาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธ,ธาจะขู่กัลนียะนะกัลณีอุปสมายะอภิยายะสัมโพ,ธา,พธายะนิพานายะสังวัตติอยะยเมวะอริโยอัตถังขีโกมัคโคเสยยทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัมโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมา,มา,มาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาทิสยังโขสาพิฆเวมัชฌีมาปฏิปตตาตถาคเตนะอะิสัมพุทธาจักขุการณีนะการณีอุปสมายะอภิญย,ยะสัมโพธยะนิพานายะสังวัตติอิธังโขปะนะพิฆเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชลาปิทุกขามานลัมปิทุกขังโสกับปาริเทวะทุกขโทมะนะ สุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปีเยหิวิปโยโคทุกโขยํปิฉังนะระ,ะติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุปัทานะขันธาทุกขาอิทังโขปะนะพิกเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจยายัาตันหาโปโนโภวิกานันทิราคะ สหคะะตาตาต,าตาละตาตาลาพินันทีเีเสยะทีทางกามตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอิถังโคปะนะพิขเวทุกขะนิโรโถอริยสัจจังโยตัสาเยวะตันหายะอเสสะวิลาคะนิโรโถจาโคปะนิ ปฏินิสังโคมุติอานาระโยอีทางโขปะนภิกขเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิปตาอะริยสัจจังอยะยเมวะอริโยอะถังขิโกมัมโคเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัมโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทัง ทุกขังอริยสัจจันติเมพิกาเวบุเพอนนุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปัณิทานทุกขังอริยสัจจังปะลิญยยันติเมพิกเวบุเพอานุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโข ปะนิทางทุกขังอริยสัจจังปะลิญญาปันติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอีทางทุกขะสมุทโยอริยสัจจังติเมพิกเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทียานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปน bon ิธางทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตัมพันติเมพิขเวบุเพอนันุส네ุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปณิทางทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมพิคเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุตปาธีอีทางทุกขากนิโรโถอริยสัจจันติเมพิขเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาธียานังอุตปาติปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาติตังโขงปาน,นีทางทุกขากนิโรโถอริยสัจจัง สัชิกาตัพันติเมพิกาเวบุเพอ,อนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานางังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขงปานิทางทุกขานิโรถอริยสัจจังสัชิกะตันติเมพิกเวบุเพอ,อนันุสุตเตสุธรรมเมสุจักขุง อุตตาติยานังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติอีทางทุกขานิโรธะคามินีปฏิปตาอริยสัจจติเมพิกเวบุเพอน,นุสุตเตสุ ทมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธามินีปฏิปตาอริยสัจจังพาเวตัมพันติเมภิกขเวบุพเพอนันุนสุเตสุทมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธามินีปฏิปตาอริยสัจจังพาวิตัมติ เมพิกาเวบุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยานอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาติยาวกีวะจะเมพิกาเวอิเมสุจตูสุอริยสัเจ,จสุเอวันติปริวัตทางทวทศากาลังยะถาภูตังยานะทัศนังนางนะวิสุ นะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังพิกเวสะเทวะเกโลเกสมาระเกสะพระหามเกสะสะมะนะพราหามนิยาปชายสะสเทวะนุสายะอนุตตลังสมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธโธปัจจัญญาสิงยโตจกักโคเม พิขเวอิเมสุจตูสุอริยสจเจสุเอวันติปริวัตทางถวาสถากาลังยาถาภูตังยานะทัศนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังพิขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพาราหามะเกสะสะมะนภะราหามนิยาปัชายะสะเทวมนุสายะ อนุตาลังสม,มาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัจ,จัญญาสิญญาณจะปะณะเมทัสนาอุป,ปาอุทปาธิอากุป,ปาเมวิมุติอะยมันติมาชาตินทิฐานิปุกณพระโวติอิทะมะโวจะภะขวะอะตะมานาปะจวะคิยาภิกขุภะขวะตัตโตภาสิตังอภินันทุงอิ มสมิจจะปะนะเวยากาลณนะสมิงพัทยมาเนอะยะมะอายะสมะโตโกทัญะสะวิละชังวีตะมะลังธรรมะจักขุงอุธปาธิยังก,กันกินจิสมุทะยะธรรมมังสับพันตังนิโรธธรรม,มันติประวติเตจะภะคะวะ ตาธรรมจักเกภูมิมาเทวาสัทธ,ธรรมนุสษษาเวสุงเอตัมพระขาวตาภาลานสิยังอิสิปตะเนมิขทาเยอนุตตรังธรรมจักกลงประวัติตังอประวัติยังสะมะเนนวาภาลาหามะมเนนวาเทเวนาวามาเลนาวาพระหะมุนาวาเกนจิวาโลกาสมิติภูมิมานังเทวานังสัทธ,ธังสุตตวา จตุมมหาราชิกาเทวสัทธรมนุสาเวสูงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตทังสุตตวาตาวติงสานานังเทวาสัทธรมนุสาเวสูงตาวติงสานานังเทวานังสัตทังสุตตวายามาเทวาสัทธรมนุสาเวสูงยามานังเทวานังสัตทังสุตตวา ตุสิตาเทวาสัตถรมนุสาวสุงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุดตวานิมมานรตีเทวาสัตถรมนุสาเวสูงนิมมานรตีนางเทวานางสัตว์ทางสุดตวาปะระนิมมิตวะสะวะตีเทวาสัตถรมนุสาเวสูงปะละนิมมิตวะวสวัตีนางเทวานางสัตว์ทางสุดตวาพระหะมะกายิกาเทวาสัตถรมนุสาเวสูง เอตัมภักขวตาภาราณนะสียังอิสิปัตเนมิขาทายอนุตลังธรรมะจักกัางปวัติตังอัปปวติยังสามะเนนะวาพระหมะมเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพระหะมุนาวาเกนะจิวาโลกะสมิตติอิติหะเตนะะเนนะเตนะมุขเตนะยาวะพระหมะมโลกาสัตโธอะพุคันชิอะยะ จัตสสะสะหัตสีโลกะธาตุสังกัมปิสัมปกกัมปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโ,ลโอภาโสโลเกปาโต,โปตุละโหสิอติกัมเมวะเท,วา,าทวานังเทวานุภาวังอตโขพควาอุทานังอุทาเนีสิัญญาสิวัตโพโกทันโยอัญญาสิวัตโพโกทันโยอิ ติหิทังอายะสมะโตโกทัญญะสะอายาโกทัญโยเตวะนามังอะโหสิติ บทที่7ถึง11สวดเรียงกันจากอิติปิโสไปจนถึงโลคาวูปาสาเมตุเตจำนวน3จบจบที่1อิติปิโสพระวาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณสัมปันโนสุกโตโลกะวิทูนอนุตตโลปุริสธรรมศาสารถิสาทาทัทธาเทวมนุษย์สาราังพุทโธพระคาวาตีสวาขาโตพระควาโตาวัต พระขวัตตาธรรมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญิโกปัจจตังเวทที่จโพวินยูหิตเตสุปฏิปโนพระขวัตโตสาวกสังโฆชุปฏิปโนพระขวัตโตสาวกสังโฆยายาปฏิปโนพระขวัตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปโนพระขวัตโตสาวกสังโฆยทติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถุริสสปุคาลา เอสาพัควโตสาวะกะสังโคเอาเนยโยปบาเนยโยทักคินเนยโยอันชลีกาะละนิโยอะนุตตะลังบุญยะเขตังโลกสารติ จินดามณีปียังมันตังยัสังถาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะพลตันจ่ามหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเศรษฐีกิจิเทโวเยสะโกปัจชังทัศมิงกินเนวาทตาปียังกันตังสาลิปุโตพระวันตุเมสิที่ลาพังชนานะเยมะีจินดาปียังจะาทะ้นังสะเพชนาพระหูชนาปียังมะมะ สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวามนุษยานังพุทธเตเชะโสถินานะสันตุปัตตวะสเพทุข่าวูปะเสมตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปริลาหูปะสามานังธรรมะเตชะโสถินานะสันตุปัตตวะสเพพยาวูปะเมตุเตสกัตวาสังขารัตนังโอสถังอุปมังวัลัง อาหูเนยยางปาหูเนยยางสังคเตเชนะโสดทินานาสันตุปัทาวาสะเพทุโลคาวูปะสมมปะเมตุเตจบที่สองอิติปิโสพระเวาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจราณาสัมปันโนสุกโตโลกาวิทุน,นุนต,ตโรปุริสตธรรมาสารติสัตถาเทวมนุษยานังพุทโภควาติสวาขาโตพระเวตาธรมโมสันทิตโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะันนิกโกปจจังเวชิตาโพวินยุหิติ ชุปฏิปันโนภะควัตโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวัตโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควัตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควัตโตสาวกสังโฆยะที่ทางจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปูคาลาเอสะภะควัตโตสาวกสังโฆอาุเนโยปาวุเนโยทักขินเนโยอัญชลีกาลนิโยอนุตตลังบุญยะเขตตังโลกสารติ จินดามณีปียังมันตังยัังถาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิดตาว่าโอะหังปะโลตันจ่ามหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเศรษฐีกิจิเทโวเยสโกปัจชังทัศมิงกินเนวาทตาปียังกันตังสาลิปุโตพระวันตุเมสิทธิลาภานชนะนัเยมณีจินดาปียังจะทะนางสัพเพชนาพระหุชนาปียังมะมะ สก um um ัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตม <oo> ังวัลังหิตัางเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชะนโสธินานะสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปัสเมตุเตสกัตตวาธรรมรตนังโอสถังอุตมังวัลังปริราหูปัสสมมนังธรรมเตชะนโสธินานะสันตุปัตวาสเพพยาวูปัสเมตุเตสกัตตวาสังฆรตนังโอสถังอุตมังวัลังอาหูนายังปาวูนายังสังฆเตเชะนโสธินานะสันตุปัทวาสเพโลคาวูปัสเมตุเต จบที่3ามอิดิปิโสพระควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนอนุตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษยานางังพุทธโธพระควาติ สวากาโตะพะขาวตาธทมโมสันทิติโก of of ะกาลิโกเอหิปัสติโกโอปัญายิโกปัจจัตตังเวทิทโพวินยูหิติสุปฏิปันโนะพะขาวโตสาวกัสังโคชุปฏิปันโนะพะขาวโตสาวกัสังโฆยายะปฏิปันโนะพะขาวโตสาวกัสังโฆสามีจิปฏิปันโนะพะขาวโตสาวกัสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิ อัสสาปุริสาปุคลาเอสาพะควัโตสาวกสังโคอาเนโยปาเนโยทักขินเนโยอันชลีกัลนิโยอนุตตลังบุญยเขตังโลกสารติจินดามณีปียังมันตังยะสังถาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังประพนตันจามหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเศรีกิจิเทโวเยจัสสั โอปัจชงังทัศมิ่งกินเนวัตตาปียงังกันตงังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปียงังจะทันางสาเพชนาพระหุชนาปียงังมะมะสกัตตวาพุทธรตัตตานังโอสถานอุตมังวัลังหิตตังเทวะมนุษยานางังพุทธเตเชนะโสทีนาณนะสันตุปัทวาสาเพทุกขาวูปะสเมตุเต สกตวาธรรมรัตันังโอสถังอุตมังวัลังปริราหูปะสัมมังธรรมเตเชนะโสตินาณสันตุปทวาสเพพยาบูปะสเมตุเตสกัตตวาสังฆรัตันังโอสถังอุตมังวัลังอาหูนนยังปาหูนายังสังฆเตเชนะโสตินาณสันตุปทวาสเพโลคาบูปะสเมตุเต